โอเคครับ อยู่ร้านบางคล้าแอร์ซอฟต์นะครับ วันนี้มารีวิวเจ้าตัว KJ Works เอ็ม หนึ่ง เก้า หนึ่ง เอ หนึ่ง ซี โอ ทู นะครับ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ สามพันสองร้อย บาท พร้อมเล่น สามพันห้าร้อย บาท ฟรีค่าจัดส่ง นะครับ ตัวนี้เปิดทางเลือกดีกว่านะครับสำหรับสาย ซี โอ ทู นะครับ เพราะว่า เปิดพร้อมชุดพร้อมเล่นเนี่ย บางคนอาจจะมองแบบ เฮ้ย ไม่อยากได้ชุดพร้อมเล่น ลดให้ได้ไหม ผมก็ก็บอกตรงๆเลยว่าลดได้ สามร้อย นะครับ คุยกันตรงนี้เลยนะครับว่ามีสองชุดให้ท่านเลือกละ ปืนเปล่า สามพันสองร้อย พร้อมเล่น สามพันห้าร้อย โอเคไหมนะครับ พร้อมเล่นเนี่ยได้แก๊สห้าหลอดลูก หนึ่งพัน นัดนะครับ บอกเลยว่าแก๊สห้าหลอดหมดก่อนแน่นอน <laughs> นะครับ มาในกล่องของ ปืน double barrel นะครับ อ่า ผ้านี้มันเลอะน้ำมันแล้วครับ ผมก็เลยเอามาเช็ด จริงๆก็ควรมีผ้าที่ไม่เลอะไว้สักผืนนะครับ แต่จริงๆผมเอาไปซักหมดแล้วลืมนะครับ ไม่คิดว่าปืนจะเข้าเยอะพร้อมกันขนาดนี้นะครับ ผมก็เลยเอาผ้าไปซักนะแล้วปืนเข้าเยอะมากมากๆนะครับ ก็คือที่ลงคลิปนั่นคือพร้อมกันวันเดียวแน่นอนนะครับ โอเค เปิดกล่องกันนะครับเอา พบกับหางครับผม ปึ๊บนะเปิดกล่องมามีตัวปืนแมกกาซีนหกเหลี่ยมอันเบิ่มเบิ่มคือลือนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ตามสไตล์ ซี โอ ทู นะครับ ตัวนี้ผมบอกก่อนว่ามือหนึ่งเนี่ยอยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาท แบบไม่พร้อมเล่นนะครับ ทำไมผมบอกราคามือหนึ่ง เพราะว่าหลายๆคนจะสงสัยว่าทำไมขายราคานี้นะครับ จริงๆ ถ้าลอง research ข้อมูลเอาเองก็ได้นะ แต่หลายๆท่านมองว่าผมขายแพงขายเวอร์เกินไปหรือเปล่า อ่ะ บางตัวผมยอมรับว่าบางตัวมันเวอร์จริง ในกรณีที่เรียกว่าหนึ่งของหายาก สองอ่าเป็นตัวบางตัวมันเป็นไซส์สะสมมากกว่านะครับ ราคามันอาจจะเปิดถ้าสภาพใหม่ คือคุณต้องเข้าใจว่ามือสองอะขายตามสภาพนะครับ ไม่ได้ขายตาม ราคามือหนึ่งหรือว่าไล่มือหนึ่งต่อให้เป็นสะสมแต่ไม่สวย ผมก็ขายตามราคานะครับ อ่าบางรุ่นอาจจะอัปเกรดมาเหมือนพวกปืนยาวเงี้ยอะไหล่แต่ง มันก็ต้องขายแพงกว่าอยู่แล้วครับ มันมันเป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะถ้าท่านซื้อมือหนึ่งอ่ะ เวลาท่านไปแต่งเองอ่ะ หมดเยอะนะครับ คือแต่บางคนอาจจะชอบมือหนึ่งแต่ง บางคนอาจจะชอบมือสองแต่งแล้ว แล้วแต่สะดวกนะครับ เพราะว่า แล้วแต่คนชอบนะครับ แล้วแต่คนที่จะเล่นนะครับ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่ผมอยากจะพูดในแนวทางว่า ไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองเนี่ย มันก็มีเรทราคาของมันอยู่แล้วนะครับ ยิ่งมือสองเนี่ยราคาจะไม่ตายตัวเท่าไหร่ ราคาจะอยู่ตามสภาพของ ของของอ่าของของของชิ้นนั้นนะครับ ของของรุ่นนั้นว่าสภาพมาสวยราคานั้นราคานี้ตัวไหนไม่สวยอ่าราคานั้นราคานี้นะครับ มันก็อยู่ที่ตามสภาพแต่มือหนึ่งราคาก็คงที่อยู่แหละ มันไม่ใช่ปัญหา แต่มือสองเนี่ยสภาพตามการใช้งานนะครับ นะ เออนะครับ มาดูกันนะครับ ตัวนี้เป็นของ เค เจ Work นะครับ เพราะว่า ดับเบิลยู อี เขาไม่ทำแน่นอน ทำไมถึงบอก Made in ไต้หวัน เค เจ Work อันไหน Mac ซี โอ ทู นะครับ แม็กคล้ายๆของ Double Bell แต่ผมไม่ชัวร์ใช้ด้วยกันได้ไหมผมไม่มี Mac Bell นะครับ แต่มี Mac ดับเบิลยู อี แต่วาล์วก็คนละแบบอะ แต่ผมว่าไม่น่าใส่ได้ อ้วนพอๆกันเลย นะครับ ไม่ได้นะครับ อ้วนไป ผมว่า Mac Bell น่าจะใส่ได้ น่าจะเอาไว้ก่อนนะ เพราะผมไม่มีให้ลองนะครับ อ่ะ ให้ดูแมกกาซีนนะครับ เป็นยางปากแดงนะครับ อันนี้ตัววาล์วจ่ายนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าตัว ซี โอ ทู เนี่ย ผมแนะนำว่าให้ ฉีดซิลิโคนตรงนี้ ฉีดตรงนี้ ฉีดเข้าไปในนี้เลยนะครับ เพราะในนี้มี O-ring อยู่ นะครับ ถ้าไม่ฉีดนะ O-ring เสื่อมสภาพไวมากนะครับ ตัว ซี โอ ทู เนี่ย ถ้าท่านใดคิดจะเล่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแมกกาซีนหรือลูกโม่หรือรุ่นใดๆก็ตาม นะ ผมก็ยังบอกว่าต้องทำใจไว้หนึ่งอย่างเลยคือ ท่านอาจจะได้ความแรงที่ท่าน พอใจหรือ recoil ตามที่ท่านพอใจ แต่ข้อเสียเขาก็มีคือหนึ่งถ้าท่านไม่ดูแลให้ดีเนี่ย O-ring มันจะรั่วง่ายมากนะครับ เพราะแรงดันแก๊สค่อนข้างสูงแล้วแก๊ส ซี โอ ทู เนี่ย เก็บได้ไม่เกิน สี่ วันนะครับ ถ้ายิงไม่หมดท่านก็ต้องเคลียร์แก๊สทิ้ง นะครับผมเนาะ เออ นั่นเป็นข้อดีและข้อเสียนะครับสำหรับพวกปืน ซี โอ ทู นะครับ แมกกาซีนน่าจะผมว่าใช้ของ Double Bell ได้ ตูดเขาต้องใหญ่ เพราะต้องใส่แก๊ส ซี โอ ทู นะครับ อ่ะดูข้างในกันดูระบบก่อนแล้วกันอ่ะ safe ใช้ได้ปลด safe ใช้ได้ลั่นไกแชะใช้ได้นะจ๊ะ นะครับ สไลด์นะครับ อึ๊บ เฮ้ย เด้งเด้ง มมมหมูเด้งหมูเด้งเลยทีเดียว แล้วดันออกสักหน่อย นะครับ ข้างในโอ้โหรอยน้อยมาก รู้สึกว่าจะโอ้โหนกแม่งใหญ่กว่าเบลอีก นกหนาตับเลยอะ เนี่ยนกหนาตับเลยอะ นกใหญ่กว่าเบลอีกอะเดี๋ยวผมหยิบอะไรเบลให้ดูนะครับ หรือใหญ่พอๆกันวะ เมื่อความอยากรู้มาอยู่ในคลิปนะครับ <laughs> ผมอยากรู้ ผมก็ต้อง ลองครับ เจ็ดจุดห้า นะครับ ใหญ่กว่ากันมิลเดียว นิดเดียวนะครับ แสดงว่าอะไรน่าจะใช้ด้วยกันได้ใช้คำว่าน่าจะเอาไว้ก่อนนะผมไม่กล้าผมยังไม่ชัวร์ ไม่รับปากว่ามันจะใช้ได้ไม่ได้ไม่ได้นะครับ ข้างในถือว่าค่อนข้างใหม่นะครับผมแต่ก็มีฝุ่นบ้าง ที่บอกว่าผมเทสยิงไปแล้วนะครับเพราะว่า ผมต้อง ดูระบบก่อนถ่าย ถ้าไม่เทสเดี๋ยวมันมีปัญหาในคลิปผมขี้เกียจแก้ นะมันจะดึกนะครับ เอาเลยนี่ออก ออกเลย ถอดแบบเดียวกับเบลเลยครับ คล้ายกันแต่ตระกูลเก้าหนึ่งนี่คล้ายกันนะครับ เดี๋ยวนะ เฮ้ย ท่อมัน ท่อเขาไม่ใช่เหล็ก แต่เป็น ไม่ใช่โลหะ เป็นอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี เป็นเป็นอลูมิเนียม ไม่มีเกลียวนะครับ อลูครับ อลูมิเนียม hop ก็อลูครับ โอเคครับ เมื่อกี้สายเข้า hop ก็เป็นอลูมิเนียมนะครับ ตัวท่อเป็นอลูนะครับผม frame frame เดี๋ยวผมขอดูข้อมูลก่อนนะครับไม่ไม่ชัวร์ละ แต่แน่นอนว่าเป็นอลูนะครับ ตัว ตัวเนี่ย ตัวท่อ เพราะว่าเสียงเคาะโลหะกับอลูมันมันต่างกันมากนะครับ อืม ไม่มีบอกอย่างชัดเจนอ๋อใช่ครับ เจอข้อมูลแล้วนี่ผมลืมเลื่อนลงมาดูล่าง ก็คือเบ็ดเสร็จแล้วเป็นอลูมิเนียม เป็นอลูมิเนียมอลลอยทั้งตัวนะครับ ทั้ง body ชุดล่างและชุดบนเลยนะครับผมสูบก็เป็นสูบแดง ก็ไม่แปลกใจครับ เพราะว่าอย่างลืมนะครับ ดูความหนาของเจ้าตัวสไลด์มันก็ไม่ได้หนามากนะครับ แต่ใช้แก๊ส ซี โอ ทู แสดงว่าวัสดุมันต้องทนมากๆนะครับ ก็โอเค เป็นอลูมิเนียมอลลอยทั้งตัว <laughs> น้ำหนักเนี่ย ตามข้อมูลนะครับบอกหนักอยู่ประมาณกิโลนึงนะครับ ประมาณกิโลนึง เออ ก็ว่าอยู่รู้สึกว่ามันเสียงมันไม่ใช่โลหะ เสียงมันดูแบบแน่นๆนะครับ เป็นอลูมิเนียมอลลอยทั้งตัวนะครับ ประกับเป็นพลาสติกนะครับ ใช้กับ หนึ่งเก้าหนึ่ง ทั่วไปได้เลยนะครับผมพอดูแล้วมันไม่ใช่ มันไม่ใช่โลหะ โลหะมันไม่ใช่แบบนี้อ่ะ และอย่างถ้าเป็นโลหะตรงเนี้ย ต่อให้มัน อ่า เก็บไว้นานแค่ไหน มันจะเป็นแค่สีลอกนะครับ แต่เนี้ยสีมันจะออกประมาณเนี้ย เป็นอลูมิเนียมแน่นอน แล้วมันใช่ครับ อลูมิเนียมอลลอยทั้งตัวนะครับ เล็งท่อแป๊บอุ้ย ท่อสะอาดเอี่ยมนะครับ ท่อสะอาดเอี่ยมเลยปืนเก็บดีนะครับ มาประกอบกับ เดี๋ยวนี้ผมจะลงจระบีขาวไปเลยนะครับเนี่ยหล่นหล่นโอ้โห เสียงหล่นดังกิ้งนะครับ เสียงหล่นแบบ เสียงมันจะเพราะอะไรขนาดนั้น สุดแล้วอลูมิเนียมอลลอยทั้งตัวนะครับ ไม่ไม่เป็นเหล็กแต่เป็นอลูมิเนียม เพราะว่าผมก็สงสัยว่า เอ๊ะ มันใช้แก๊ส ซี โอ ทู มันต้องเป็นอลูไม่ก็ต้องเป็นอะไรสักอย่างอะที่มันอาจจะไม่ได้ใช่เหล็กอะแต่อย่างน้อยคือมันเป็นอะไรที่มันต้องแข็งอะครับ เพราะมันต้องทนแรง recoil ได้ในระดับที่พอสมควรนะครับ ถ้าปืนสไลด์พวกเนี้ยแล้วใช้ ซี โอ ทู นะ ผมบอกเลยว่าได้ประมาณ สามร้อยห้าสิบถึงสามร้อยหกสิบ ไม่เกินเนี้ยนะครับ น่าจะประมาณ สามร้อยสี่สิบ เพราะว่ามันต้องใช้แก๊สในการผลักสไลด์นั่นเองนะครับผมความแรงมันเลยอาจจะ ไม่ได้มากนะครับ แต่ก็ยังมากอยู่ดี นะครับผม ทาสไลด์นะครับ การลงซิลิโคนหรือการลงจระบีขาว มันสำคัญมากนะครับ ถ้าคุณคิดว่ามันคือของเล่น ก็ได้นะ ช่างชอบนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องทาจระบีขาวก็ได้ ไม่ต้องฉีดซิลิโคนก็ได้ครับ พังมาก็ซ่อมนะครับ ช่างชอบ ช่างได้กินตังลูกค้า เฮ้เฮ้ ช่างชอบ นะครับ หวานปากเลยแหละ ใครที่ไม่เล่นแล้วไม่ดูแลเนี่ยโอ้ย รักตายเลยนะครับ กินตังกันจนอิ่ม นะครับ <laughs> ช่างชอบนะครับ ก็พูดตรงๆว่าช่างชอบนะฮะเพราะว่าคนที่เล่นแล้วไม่ดูแลเนี่ย เวลาพังขึ้นมา เวลาพังขึ้นมาเนี่ยก็ ช่างครับซ่อมหน่อยครับ เท่าไหร่ครับจ่าย อุ้ย ช่างปลื้มเลย เป็นลูกค้า วี ไอ พี เลยนะครับ เพราะซ่อมบ่อย <laughs> หวานเลยนะฮะ แหมแค่ล้างนิดหน่อยๆเนี่ยบางคนบอกไม่จำเป็นนะครับ อุ้ย ใครบอกไม่จำเป็น ผมกำเนิดมาจากสายเล่น ผมรู้ดี ผมกำเนิดมาจากสายเล่นแก๊สนะครับ แล้วค่อยหันมาเล่นไฟฟ้าแล้วเป็นช่างซ่อมไฟฟ้านะครับ ทั้งแก๊สทั้งสั้นทั้งยาวเลยโอ้ย บ้าบอเล่นมาตั้งนาน หาทริคด้วยวิธีการ เป็นคนขี้งก แล้วก็เจอวิธีของตัวเองก็คือการฉีดซิลิโคนเป็นอย่างน้อย ลงจระบีขาวเป็นอย่างมากนะครับ เพราะการลงจระบีขาวมันช่วยได้เยอะนะครับ แมกกาซีนก็ฉีดไปแล้วนะครับ วิธีการอัดแก๊สนะครับผม เปิดมันขึ้นมา ปึ๊บขันออกมานะครับ แล้วก็ใส่เจ้าตัวหลอดแก๊ส แก๊สที่ผมใช้เป็นแอมท็อปนะครับ ไม่สามารถใช้แก๊ส หนึ่งพันห้าร้อย พี เอส ไอ ได้ นะครับ ผมบอกก่อนนะ แก๊สแรง หนึ่งพันห้าร้อย พี เอส ไอ ไม่สามารถใช้ได้นะครับ เพราะว่าถ้าท่านใช้ แล้วสไลด์ระเบิดมา ผมบอกเลยว่าอลูมิเนียม มันมีขายก็จริงนะครับ เป็นสไลด์อลูหนึ่งเก้าหนึ่ง เกือบ สองพัน มั้ง นะครับ แพงนะ อย่าหาเล่นแก๊สแรงพวก ซี โอ ทู แรงนะครับ เออ นะ โอเค นี่ก็ขันให้ตึงมือเสร็จ ขันให้ตึงมือแล้วนะครับ แล้วก็บิดเร็วๆนะครับผม นะ ปึ๊บ อ่า บิดให้เร็ว ปึ๊บ เช็คเสียง โอเค เสียงเงียบเรียบร้อยนะครับ เท่านี้ก็พร้อมยิงแล้วนะครับผม โอเค ต่อไปชมการทดสอบยิงกันดีกว่าครับ โอเคครับ มา <coughs> ทดสอบยิงเจ้าตัว KJ Works เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับผม ซี โอ ทู ก็สอนอัดแก๊สไปแล้วนะครับ ต่อไปก็ใส่ลูก ฟิลเดียวกับ หนึ่งเก้าหนึ่ง ตัว double barrel นะครับ ใส่ไปได้เลยนะ ใส่มาได้เลยสอง สี่ หก แปด สิบนะครับ เบ็ดสอง สามใส่เกินไปได้ไม่เป็นไรนะครับ มาดูว่าความแรงจะได้เท่าไหร่นะครับสำหรับสาย ซี โอ ทู ตัวนี้ มาดูกัน อุ้ยสอง สอง เก้า สาม สาม หนึ่ง ห้า สาม สอง ห้า เห็นไหมว่าความแรงไม่ได้เยอะ เห็นไหมไม่เกินสามร้อยห้าสิบที่ผมคาดไว้ประมาณสามร้อยยี่สิบมากสุดนะครับ แต่ recoil หนักเอาเรื่องนะครับ โอเคครับเป้าสิบเซนนะครับระยะสิบห้าเมตร มาดูว่ามันจะโดนไหมเพราะ recoil มันหนักเวอร์มากครับ อุ้ยโดนต้องนัดนึงเนี่ย นะครับ โอเคดูระยะสิบเมตรกัน นะครับผม โอเคครับมาดูระยะสิบเมตรว่าผมจะยิงโดนไหม นะครับ อุ้ย ได้นะ โอเคไหมยิงลูกหมดสไลด์ค้างนะครับตัวปืนไม่ได้มีปัญหาใดๆนะครับแต่อย่าลืมนะครับใครเล่นสาย ซี โอ ทู มีข้อเสียอย่างหนึ่งคือเรื่องแมกกาซีนนะครับเขารั่วง่ายมากแต่ตัวนี้ก็เปลี่ยน O-ring แล้วนะครับ O-ring ไอตัวรองด้านในผมไปหาเทียบกับของวินกันนะครับมาใช้ด้วยกันได้นะครับผมแต่อย่างที่ผมบอกว่าหนึ่งเล่นเจ้าตัวเนี้ยคือให้ระวังอย่างหนึ่งก็คือเรื่องแมกกาซีนเป็นหลักนะครับถ้าแก๊สรั่วแก๊สซึมมาเนี่ย O-ring ไอตัวรองด้านในประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แต่ถอดโคตรยาก ต้องใช้เครื่องมือในการถอดนะครับแบบแหย่เข้าไปแล้วก็บิดมันไม่สามารถใช้ตัวตับเกลียวธรรมดาโง่ๆที่เราใช้กันขันวาล์วอย่างนั้นนะไม่ได้นะครับถ้าเป็นตัวขันวาล์วแบบแท่งตรงและยาวเพราะว่า อ่ะอันนี้ยิงลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งเราต้องใช้อุปกรณ์ที่แหย่เข้าไปให้มันลึก ทะลุเข้าไปในนี้นะครับแหย่เข้าไปในประมาณนี้ เป็นอุปกรณ์ที่ผมต้อง adapt ขึ้นมาอีก เพราะว่าผมเจอแมกกาซีนที่เป็น ซี โอ ทู เนี่ยรั่วบ่อยมากนะครับและส่วนใหญ่ก็เป็นรั่วตรงบ่ารองนะครับก็ระวังสักนิดนึงนะครับถ้าไม่อยากให้มันรั่ว ก็ให้ฉีดซิลิโคนนะครับแล้วก็อันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งแล้วกันที่ผมผมลองแล้ว work นะครับคือการใช้กระดาษเช็ดชู่นะครับ ฉีดซิลิโคนให้ชุ่มๆแล้วก็เอาอะไรกดมันไว้นิดนึงถ้าเราไม่ได้เล่นนะครับฉีดให้มันชุ่มๆเลยแล้วก็แปะไว้ แปะไว้ในเนี้ย นะครับมันก็ช่วยได้นะครับแต่ถึงเวลาจะเล่นเนี่ยท่านอาจจะลืมก็รบกวน เขี่ยออกนิดนึงนะครับเป็นวิธีที่ผมคิดว่า work สุดแล้วเพราะว่าผมเคยลองกับปืนลูกค้าและ แล้วแบบ เป็นการวิจัยปืนลูกค้าละกันที่ผมไม่ได้ลงรีวิวเพราะว่าผมอยากรู้นะครับเลยยืมปืนลูกค้าก่อนนะครับว่ายืมแม็กหน่อยนะครับอ่าแล้วก็ปืนเนี่ยคือเป็นเป็นเป็นการวิจัยของผมนะครับว่า ตอนที่ผมคือผมได้มาเนี่ยเขาจำเป็นต้องเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ เอ้ยไม่ไม่ไม่ใช่ยืมไม่ใช่ยืมแม็กผมใช้ไอ O-ring ตัวเก่าของลูกค้านะครับผมบอกว่าผมเป็นการ turn ละกันเออไม่ใช่ซื้อนะครับไม่ใช่เป็นเอาแม็กลูกค้ามาลองแล้วก็เอา O-ring ตัวเก่าที่มันแข็งเนี่ย เกือบแข็งแล้วกันแล้วเปลี่ยนไปแล้วบอกลูกค้าว่าเปลี่ยนของใหม่ให้ไปเลยนะครับผมขอให้ตัวเก่าไว้นะเพราะปกติโดยส่วนใหญ่ผมจะส่งอันเก่าคืนนะครับแต่นั้นผมลองวิจัยแล้วเพราะว่ามันมีอาการนิ่มหน่อยๆแล้วแต่มันเขาเปลี่ยน O-ring ไอตัวตัวตีวาล์วไปแต่คนละรุ่นนะ ก็คือผมลองใช้วิธีการเอา อ่ากระดาษทิชชู่นะครับฉีดซิลิโคนจนชุ่มเลย เอามาห่อไว้ แล้วก็วางใส่ไว้ในเก๊ะเก็บอะไรนะครับเก๊ะเปล่าๆใส่ไว้ ใส่ไว้ประมาณสักสองสามวันแล้วผมมาดูมันมันฟื้นคืนชีพนะครับมันใช้ได้ แสดงว่าวิธีเนี้ย ใช้ได้นะครับโดยวิธีการใช้กระดาษเช็ดชู่นะครับ ฉีดซิลิโคนให้ชุ่มแล้วก็ หยอดเจ้าตัวเอาเอาเอาเช็ดชู่เนี้ยแหย่เข้าไปแล้วก็กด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 เข้าไปนะครับให้มันชุ่มไว้แล้วก็ไว้อย่างนั้นแหละเราจะคว่ำแม็กแบบนี้จะวางไงก็ได้นะครับแต่แนะนำว่าให้วางนอนก็ได้มันก็ได้เหมือนกันหมดเพราะว่ากระดาษทิชชู่มันเปียกอยู่แล้วมันก็ชุ่มอยู่ข้างในนั้นนะครับแต่เวลาจะเอามาเล่นทีก็ต้องเอาดึงออกนะนะครับถ้าจะแทงทั้งนั้นเลยยังไงก็รั่วครับเพราะว่ากระดาษทิชชู่อ่ะมันไปอ่าเป็นช่องว่างระหว่าง O-ring นะครับเดี๋ยวมันซึมออกหมดเนาะ เออนะครับ โอเคครับยิงลูกหมดสไลด์ค้างตัวปืนไม่มีปัญหานะครับ อ่ะเล่นเสร็จแล้วเราก็ดึงสไลด์ถอยหลังลง นะครับปล่อยสไลด์ลั่นไก ลั่นไกออกนะครับลั่นไกทิ้งด้วยนะครับเพราะว่ากันเจ้าตัวสปริงไกมันล้านะครับหรือแหนบสามชาย นะครับผมแล้วก็การดึงสไลด์ลงถอยหลังเนี่ยเพื่อเป็นการ safe ตัวสไลด์ไม่ให้มันสึก นะครับนี่ก็มีรอยกระแทกอยู่เห็นไหม อันนี้คือเป็นรอยตบแต่โชคดีอย่างหนึ่งเจ้าตัวสไลด์ตัวเนี้ย มันไม่ได้สึกง่ายเพราะว่ามันเป็น ซี เอ็น ซี อลูมิเนียม มันเป็นอลูมิเนียมทั้งชิ้นทำให้อัตราการสึกหรอมันจะช้าแต่ถามว่ามันมีไหม มีเห็นไหมอ่ะมีนะครับผมไม่แนะนำไม่ใช้วิธีการ ไม่ใช้วิธีการตบใช้วิธีการดึง ลั่นไก แบบนี้จะ work กว่านะครับมันยืดอายุการใช้งานของวัสดุท่านไปแบบ โคตรนาน ใช้คำว่าโคตรนานเลยแล้วกันเนาะโอเคเนาะประมาณนี้ครับท่านใดสนใจสั่งซื้อที่เพจ บีบีกันฉะเชิงเทราและ bkairsoft นะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ